สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ ได้มาทำการแข่งขันนะครับ ที่บ่อตกปลาแม่คำ สปอร์ตฟิชชิ่งนะครับ แมตช์แสนนะครับ หัวแสนนะครับ วันนี้สายหน้านะครับชิ่งที่ผมใช้ในการแข่งขันนะครับ ก็จะเป็นสายหน้าชุด ตะกร้อวิ่งนะครับ ผมจะมัดอย่างนี้นะครับ สาย เมนหลักนะครับ เป็น15 ปอนด์นะครับ แล้วก็มีลูกหมุนนะครับ แล้วก็มี ชิ่งตัวนี้นะครับ ให้มันล็อกตรงนี้ครับ อีกประมาณ 20 เซนนะครับ แล้วก็ลูกหมุนอีกตัวหนึ่งแล้วก็สายครึ่งหน้าหลีดสั้นนะครับผมเล่นหลีดสั้นนะครับ ส่วนอาหารวันนี้ก็เป็นขนมปังปั่นขาวนะครับ แล้วก็จะมีชิป มะขวิดนะครับ ชิปมะขวิดใส่ประมาณกำมือหนึ่งครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ กลิ่นใบเตยครีมนะครับของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ที่ผมใช้ คันวันนี้จะเป็นคัน Black Magic นะครับ ระยะ 9 ฟุตนะครับ แล้วก็จะมีรอกชิมาโน่สตาร์ดิกอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับว่าจะมีผลงานไหมนะครับและที่สำคัญนะครับ วันนี้จะพาไปรู้จักพี่นายนะครับ พี่นายแปลเอกสารนะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้เรื่องการตกปลาสวายเป็นอย่างดีนะครับ เป็นคนที่เก่งเลยนะครับ แล้วผมเคารพนับถือนะครับ ยังไงฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่นาย
ครับ
วันนี้ชุดสายหน้าเล่นเป็นยังไงครับพี่นายครับ
ตักมอเลดผ้า เลดPE สั้นๆครับปลาบ่อนี้มัน ปลามันเยอะปลาไม่เที่ยวครับ ใช้อุปกรณ์ชุด หนักๆไว้ก่อน
ครับ สวัสดีครับท่านเวฟครับ วันนี้ท่านเวฟก็มานะครับ แชมป์ชิงหลิวแมตช์หมื่นเมื่อวานนะครับ
ปลาครับวันนี้มาตักปลาให้ปอนครับ
ไม่ใช่ละมั้งครับนี่ครับ ชนะเมื่อวานครับได้คันใหม่มาคันหนึ่งครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับท่านเวฟ
ท่านใหม่ประเจิมดวงกำลังขึ้นครับ
เจิม
มาวัดดวงดูครับวันนี้
มาเจอแมตช์แสนครับ
มาลองแมตช์แสนดูครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะฮะ
มาดูพี่นายปั้นเหยื่อนะครับ ที่การปั้นเหยื่อของพี่นาย
ครับ นะฮะเกี่ยวจริงนะครับเกี่ยวตัวเกี่ยวเนาะเกี่ยวจริงนะครับ
ตอนนี้สายสองคันมีอยู่สี่สายนะฮะมี
สำหรับผมเนี่ยปั้นง่ายๆ
นางบางตานะฮะ
ครับ
กิฟเอฟซีนะฮะแล้วก็
รอบแรกชั้นแรกเนี่ยแน่นๆหน่อยเนาะ
พี่ป้อมนะฮะ เชียงรายแปลเอกสารนะฮะก็หลวงจับให้เล่นนะฮะ
ครับเนี่ยแล้วก็หุ้มนิดหน่อยครับเนี่ยครับ นะครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวนี้ตกสวายมันตกง่ายครับไม่เหมือนสมัยก่อน
อ้าวพร้อมหรือยังฮะ
สมัยก่อนนี้ปลามันเที่ยวแต่ตอนนี้ปลาเยอะปลาไม่เที่ยวครับ
อ้าวเริ่มทำการแข่งขันเลยนะฮะปล่อยก่อนนิดหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวมาดูครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะ เราเล่นปลาไซส์ไม่เกิน 2.90 นะฮะเรียนท่านนักกีฬาทราบนะฮะที่เข้ามาใหม่นะฮะ
นี่ครับเทคนิคของพี่นายนะครับการปั้นเหยื่อ
ซ้ายขวาก็นิดหน่อยก็ไปให้กันได้นะฮะ
ตีประมาณ 90% ของบ่อนะครับเพราะบ่อนี้ค่อนข้างจะ แคบ ไม่ไกล ปลาก็ไม่เคี่ยวครับบ่อนี้ปลาไม่ค่อยเคี่ยวเท่าไหร่วันนี้เล่นปลา 2.90 นะครับ ภาคเช้าครับเล่นกันสบายๆนะครับ ปลาก็กินเรื่อยๆนี่มีพี่นายประกบกับท่านเว็บ บรรยากาศหาดแสน คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับช่วงเช้าให้ท่านเว็บเป็นคนตกก่อนนะครับวิธีการเกี่ยวเหยื่อของท่านเว็บครับ
นะครับผมชิ้นโตหน่อยครับตัวใหญ่ครับ
ปลาตัวโตกินอันตัวโตใช่ไหม
ครับ ครับเรียนตัวโตครับ
ของท่านเว็บนี่เป็นตะกร้อล็อกนะครับ
ครับ ชั้นแรกครับ
ใส่ลึกใส่หน้า
ชั้นแรกครับกดหัวท้ายนะครับ กดหัวท้ายนะครับ ผมฝังเยอะนะครับ ฝังแล้วก็บีบชั้นนอกชั้นเดียวนะครับ แล้วก็บีบให้แน่นพอครับ
ช่วงเช้าๆนะครับให้ท่านเวฟเขาตีไปก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆผมจะบู๊นะครับ แข่ง ตีช่วงบ่ายครับ เพราะว่าวันนี้คนค่อนข้างเยอะครับ สำหรับแมตช์แสน คนค่อนข้างเยอะอ้าวท่านเวฟกินแล้วครับคามือ
ตัวนะครับซ้ายตัวนะครับ
ช่วงบ่ายนะครับลงสนามครับผม
ตอนนี้ยูทูบเบอร์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ ตีเหยื่อแล้วฮะ ช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่บ่อตกปลา แม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งนะอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับ อ่ะยูทูบเบอร์ตีฮะยูทูบเบอร์ หยอดไปแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรา
มีลอง
ยูทูบเบอร์มากับทีมงานของ
261
แปลเอกสารเชียงรายนะฮะพี่นายสวัสดิการโดยมีโปรเซสนะฮะโปรนพพรนะฮะแล้วก็พี่นายนะครับกำลังเยอะอยู่
อ้าวพี่ป้อม 305
ยูทูบเบอร์นะฮะกำลัง สังกัดทีมเชียงรายฟิชชิ่งนะครับ วันนี้
ตกปลาทุนวันนะฮะพี่วุฒิตัวนี้3
เอาละฮะอัดแล้วครับยูทูบเบอร์อัดแล้วอ๋อ
ยังไม่นิ่งนะฮะอยู่ปลากินนะฮะ3
ปลาอุดพินวันก็มานะครับ นำอยู่ใช่ไหม
ทั้งหลังด้วย
นำไหมฮะนำหรือยังฮะ อ๋อยังถ่ายหลังครับมีแต่รอยนะครับ อะไร <laughs> ยูทูบเบอร์มาแล้วครับหนึ่งตัวไซส์สวยไหมฮะตัวนี้ สวยนะครับ
ครับบรรยากาศแม่แสนตัวนี้นะครับ ช่วงท้ายๆครับชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ยังไม่มีที่อยู่กันสักคนเลยครับตอนนี้ ดูบรรยากาศครับ ชั่วโมงสุดท้ายแล้วครับ
สรุปวันนี้นะครับผลงานของเราที่ไม่ติดช่องนะครับ ทีมงานแปลเอกสารพี่นายนะฮะยังมีช่องอยู่นะครับก็ยินดีกับทีมงานแปลเอกสารด้วยนะครับ
สุดยอดครับผม
แบบนี้มัน คนเยอะการแข่งขันมันสูงกว่าแมตช์เล็กๆเนาะอย่างแมตช์20,000เนี่ยยัง มันคนมันน้อยครับอย่างนี้คือเราก็มาหาประสบการณ์
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ฝีมือแล้วก็ อะไรอะอุปกรณ์ของเรา ต่อไปอะครับ
ครับผม
ครับผม
วันนี้ก็ยินดีกับทีมงานแปลเอกสารนะครับยังมีช่องอยู่นะครับยังมีปลาใหญ่อยู่นะครับ
ครับผม
สุดยอดครับผม
ครับ
อันนี้ครับทีมงานแปลเอกสารครับยังมีช่องนะครับ
รอดตายครับที่ 6ครับผม
นี่ สุดยอดครับ
ปลาน้ำหนัก
ไม่ธรรมดาครับ ยินดีกับพี่อุ๊ดทูอินวันนะครับโอ้โหมี10,000 บาทนะครับ ที่3นะครับปลาไซส์นะครับแหมเกือบได้แสนครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับพี่อุ๊ดผมจะไปถ่ายชิงหลิวที่บ่อต้อน้ำเงี้ยวนะครับพี่อุ๊ดโอเคนะครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่อุ๊ดจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับใน ชิงหลิวนะครับแล้วก็เหยื่อของพี่อุ๊ดนะครับเหยื่อ 2 in 1 นะครับมีทั้งเหยื่อหน้าดินเหยื่อสปิวนะครับเหยื่อชิงหลิวนะครับเดี๋ยวโปรดติดตามคลิปหน้านะครับเหนือเมฆฟิชชิ่งครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับรางวัลที่1อยู่ตรงนี้ครับหน้าดินสายแข็งครับพี่แต่ครับ ไม่ธรรมดาจ้าที่1แสนที่2ของปีนะครับไม่ธรรมดาครับทีมนี้นะฮะ แหมนอกจากจะไปเอาปลาบ่อเหมานะปลาอ่างปลาอะไรแล้วก็ยังมาเอารางวัลอีกนะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับสุดยอดครับผม